สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมแสงเฮืองเชียงตุงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับ อ่านตัวเลขภาษาพม่านะครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็ได้สอนเกี่ยวกับตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำอ่านเป็นภาษาพม่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อคลิปนั้นว่า EP แรกนะครับ EP 1 นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็เข้าไปชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาอ่านตัวเลขในภาษาพม่านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ 1 นะครับ 1 ภาษาพม่าจะอ่านว่าติดนะครับ ติดนะครับ 2 ภาษาพม่าจะอ่านว่านิดนะครับ นิดนะครับ 3 ภาษาพม่าจะอ่านว่าตรงนะครับ ตรงนะครับ 4 ภาษาพม่าจะอ่านว่าเลนะครับ เลนะครับ 5 ภาษาพม่าจะอ่านว่า งานะครับ งา 6 ภาษาพม่าจะอ่านว่าเช่านะครับ เช่านะครับ 7 ภาษาพม่าจะอ่านว่าคุณนิดนะครับ คุณนิดนะครับ ถ้าเราจะไปพูดในเรื่องของเวลาเราจะไม่พูดว่าคุณนิดนะครับ เราจะพูดว่าคุณนะนะครับ คุณนะ 8 นะครับ ภาษาพม่าจะพูดว่าชิดนะครับ ชิด 9 ภาษาพม่าจะพูดว่าโกนะครับ โก 10 ภาษาพม่าจะพูดว่าตาเซนะครับ ตาเซนะครับ แต่ถ้าเราจะไปใช้ในเวลาเราก็จะพูดว่าเซเองนะครับ เราอยากจะพูดตาเซก็ได้เซก็ได้นะครับ 11 นะครับ ภาษาพม่าจะอ่านว่าเซติดนะครับ เซติดนะครับ แต่ถ้าเราจะไปพูดในเวลาเราจะพูดว่าเซตะ เซตะนะครับ 12 ภาษาพม่าจะอ่านว่าเซนนิดนะครับ เซนนิด แต่ถ้าเราจะไปใช้ในเวลาเราจะพูดว่าเซนหนานะครับ เซนหนานะครับ ผมก็จะขอ สอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมา สอนเกี่ยวกับเรื่องเวลาแล้วนะครับ EP 3 เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ